สวัสดีครับสำหรับวันที่หนึ่งนะครับเดือนมิถุนาแล้วนะครับ ก็เข้ากลางปีแล้วนะเดือนที่หกแล้ว นะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะพอดีว่าวันนี้ผมติดธุระนะครับ ไม่สะดวกนะครับเพราะว่าต้องขับรถไปต่างจังหวัดนะครับ ก็เดินทางทั้งวันนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมทำวิดีโอให้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในช่วงการไลฟ์ตอนเที่ยงนะแล้วก็ห้าโมงเย็นแล้วก็ตอนสามทุ่มนะอาจจะไม่สะดวกนะโอเคนะครับเพราะว่าเดินทางไกล นะครับ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจสถิติเห็นไหมครับอันนี้อันนี้ห้องหนึ่งนะครับพอเราเข้ามาปุ๊บเรามาเจอห้องหนึ่งถูกต้องไหมครับการเลือกห้องอ่ะในเวลาที่เราเล่นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของอะไรครับการทำความเข้าใจ ถูกต้องไหมครับอย่างห้องนี้เป็นไงครับน้ำเงินมันเดินถูกต้องไหมครับเห็นไหมครับเราจะมองจากสถิติเวลาเล่นคือผมก็จะใช้เทคนิคในการเล่นแบบง่ายๆนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกนั่นแหละว่าอะไรครับเรามองดูจากพฤติกรรมของมันว่าเป็นยังไงตอนนี้เห็นชัดเจนนะครับว่าน้ำเงินมันเดินดีมากกว่าที่จะเป็นแดง ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าจังหวะที่แดงมาปุ๊บเราจะเล่นน้ำเงินเลยได้ไหม ก็อาจจะเล่นได้แต่บางทีแบบมันก็เห็นภาพชัดเจนใช่ไหมมันก็ชัดเจนนะลองดูครับรอบนี้ครับผมขอแทงแทงไปที่น้ำเงินดูนะเพราะว่าเพราะว่าเวลาที่เราเข้ามาดูจากสถิติปุ๊บเราเห็นแล้วสถิติมันเดินดีลักษณะนี้ครับแต่ว่าโอกาสไพ่มันมีโอกาสเปลี่ยนได้นะแต่เราก็อย่าใจร้อนไม่ใช่เข้ามาปุ๊บโอ้ทุ่มเทน้ำเงินอย่างเดียวเลยไม่ได้นะครับเราก็ต้องระวังด้วยว่าเพราะบางทีจังหวะของไพ่มันถูกต้องไหมครับเห็นไหมครับจังหวะของไพ่มันเห็นไหมมันอาจจะเปลี่ยนไปได้เพราะว่าอะไรครับน้ำเงินมันเดินมาเยอะแล้วถูกต้องไหมครับแต่ว่าแดงมันเดินช่วงต้นๆนะนี่คือการทำความเข้าใจของห้องนะลองดูครับผมก็ใช้เทคนิคแบบเดิมเรื่องของการเล่นครับก่อนเสมอมาอะไรครับหลังเสมอเราเล่นตัวนั้นนะถามว่ามันมีมันถูกทุกรอบไหมมันก็มีครับเปอร์เซ็นต์นะถูกบ้างผิดบ้างนะครับแต่ถ้าเราเลือกเล่นแล้วนะครับถ้าเราจะเล่นเราก็สามารถที่เล่นได้เลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะถูกต้องไหมครับก็เหมือนกับเราต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะเลือกเล่นแดงอาจจะเลือกเล่นน้ำเงินลักษณะนี้ครับแต่เราก็ต้องเลือกที่จะเล่นตัวนั้นแบบเดิมของเราซ้ำๆแต่ถ้าคุณไปเปลี่ยนแดงมั่งน้ำเงินมั่งสุดท้ายเป็นไงครับมันก็ไม่รู้ว่าเราต้องต้องเล่นยังไงถูกต้องไหมครับเห็นไหมครับมันก็คือมาบางครั้งก็อาจจะถูกบางครั้งก็อาจจะผิดแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การถูกมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าถูกต้องไหมครับอลองดูครับหลักการง่ายๆเลยคืออะไรครับน้ำเงินมันเดินตามมาตลอดครับมันยังไม่เปลี่ยนถูกต้องไหมครับเราไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะว่าเสมอมามันก็ยังเดินน้ำเงินอยู่ถูกต้องไหมครับอ่างั้นเราจัดน้ำเงินไปต่ออีกสักหนึ่งไม้ เห็นไหมครับเวลาที่เล่นผมก็จะใช้เทคนิคในการเล่นลักษณะนี้ครับไม่ได้คิดเยอะเลยนะครับก็เล่นแบบง่ายๆเหมือนทุกๆครั้งที่ผมพานำไลฟ์หรือว่าทุกๆครั้งที่ผมเล่นให้เห็นแหละนะครับการที่ผมทำวิดีโอผมก็จะเล่นไปด้วยนะครับอธิบายไปด้วยเพราะว่าอย่างน้อยเป็นไงครับเราก็จะได้แบบใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถกลับมาเปิดทบทวนดูได้นะดูครับมาไหมครับอ่ามาต่อเห็นไหมครับเจ็ดแต้มกับหนึ่งแต้มเราก็ยังชนะอีกนะได้มา สองพัน แล้วถูกต้องไหมครับนี่คือเทคนิคเรื่องของการเล่นสมมุติว่าห้องนี้มันเดินลักษณะนี้ถูกต้องไหมครับเราก็เล่นลักษณะนี้ไปอ่านะครับไปดูห้องอื่นบ้างนะครับจะได้เห็นภาพหลายๆห้องนะพอมาดูห้องนี้เป็นไงครับห้องนี้ก็น้ำเงินมาตั้งสี่รอบนะถามว่าแทงต่อได้ไหมได้นะครับแต่ว่าอะไรครับจังหวะที่มันเปลี่ยนละ ใช่ไหมครับเรามาเจอรอบนี้มันเปลี่ยนครับแต่ว่าอะไรครับเรามองดูจากสถิติแดงเดินไหมครับไม่เดินครับอ่ะลองผมขอจัดไปตามสถิติมาแล้วกันว่าแดงไม่เดินนะครับห้องสองนะครับผมก็จัดขอจัดไปที่น้ำเงินแล้วกันนะลองดูครับว่าผมแทงลักษณะเนี้ยโดยที่ใช้ในเรื่องของการสังเกตบ้างในบางครั้งนะผมใช้คำว่าบ้างในบางครั้งไม่ใช่ว่าคุณจะสังเกตลักษณะนี้ตลอดนะครับเราก็ดูพฤติกรรมของไพ่ในช่วงตัวนี้มันเดินอะไรอยู่ถูกต้องไหมครับในช่วงจังหวะตอนนี้คือมันเดินน้ำเงินอยู่แล้วก็สังเกตเห็นว่าอะไรครับแดงมันไม่ได้เดินตามกันอ่ะลองดูครับว่ารอบนี้ผมจะถูกหรือเปล่า เห็นไหมครับลองดูครับ ว่าน้ำเงินมาเท่าไหร่ครับอ้าวน้ำเงินมาเท่าไหร่ครับน้ำเงินมาสิบเอ็ดแต้มแดงมาเท่าไหร่ครับแดงชนะไหมหรือแพ้แดงมาสิบสองแต้มเห็นไหมครับมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเสมอไป ถูกต้องไหมครับเหมือนที่ผมบอกไงผมผมถึงบอกว่าการสังเกตใช้ได้เป็นบางครั้งแต่ว่าวิธีการเล่นง่ายๆนะครับเหมือนที่ผมพาเล่นคือเลยครับไม่สวนทางมันนั่นแหละเพราะว่าอะไรครับเหมือนเงี้ยเห็นไหม เพราะว่าหลังเสมอมาน้ำเงินมันเดินนะแดงมันก็มีโอกาสเดินเหมือนกันแต่ถ้าเจอกรณีแบบนี้ครับมาเจออะไรครับเห็นไหมเสมอมาครับเดินสลับแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินเห็นไหมมันคือสลับแต่ถ้ามันเจอเหมือนกันหลังเสมอมาเป็นไงน้ำเงินเดินเห็นไหมแดงมันก็ยังเดินลักษณะแบบนี้นะครับเขาถึงบอกว่าในเรื่องของการการเล่นครับเราพยายามดูสถิตินะนี่คือการทำความเข้าใจนะเราจะได้มองเห็นภาพ นะครับว่าไพ่มันเป็นลักษณะยังไงนะโอเคครับเห็นไหมผมก็แทงแดงต่อซ้ำต่อมาอีกครับก็ได้มาอีกนะที่เราตายไปเมื่อกี้เราก็ได้กลับคืนมาแค่นั้นเองถูกต้องไหมครับนี่คือในเรื่องของการเล่นครับเราดูพฤติกรรมของมันเห็นไหมครับหลังเสมอมันเดินลักษณะยังไงเห็นไหมครับในเมื่อถ้าเราสังเกตจริงๆทำความเข้าใจสถิติเราจะมองเห็นภาพมันเหมือนกันนะลองย้อนกลับมาดูเห็นไหมครับอันนี้คือมันเดินสลับเห็นไหมแดงน้ำเงินอันนี้มันเดินตามกันเห็นไหมแดงไหลยาวเลยครับน้ำเงินก็เดินต่อลักษณะแบบนี้นะครับถามว่าไปต่อได้ไหมครับไปต่อได้อีกหนึ่งไม้นะครับลองดูครับผมจัดไปที่แดงต่ออีกสักหนึ่งไม้นะครับลองดูครับว่าแดงมันจะเดินต่อยาวให้เราไหมนะเพราะก่อนหน้านี้แดงมันก็เคยเดินยาวอยู่นะครับแต่ว่ามันมาหยุดในช่วงจังหวะแบบนี้นะครับลองดูครับน้ำเงินมาหกแต้มแดงชนะไหมครับอ้าวเปลี่ยนนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเมื่อกี้ก็คือสังเกตเห็นนะครับผมใช้คำว่าสังเกตเห็นก็คือถ้ามันมาสิบสามแต้มไพ่มันเปลี่ยนแต่โต๊ะนี้เรายังไม่เห็นนะผมเพิ่งเห็นนะแล้วหนึ่งแต้มมาด้วยนะหกกับหนึ่งแต้มเป็นไงครับแต่น้ำเงินมันเดินอยู่ถูกต้องไหมครับเราไม่ได้คิดเยอะครับเล่นตามสถิติที่เรามองเห็นก่อนจะเพิ่งไปใช้การสังเกตมากเกินไปและหลายๆคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าเวลาจังหวะที่เข้ามาเล่นครับไปสังเกตเยอะพอสังเกตเยอะไปคิดว่าน่าจะมันต้องมาแบบนู้นมันต้องมาแบบนี้ครับสุดท้ายเป็นไงครับไพ่มันเปลี่ยนพอไพ่มันเปลี่ยนเราก็แบบ ไปไม่ถูกเลยคราวนี้ถูกต้องไหมครับผมก็เลยบอกว่าเล่นแบบ แทงตามกันอะ <coughs> น้ำเงินตามน้ำเงินแดงตามแดงเล่นง่าย นะครับแต่เราก็ดูสถิติณตอนนั้นว่าไพ่มันเดินแบบไหนอยู่เห็นไหมครับมันเดินตามกันไหมครับตามกันมาถามว่าเล่นต่อได้ไหมครับก็ได้ต่อนะครับเราก็แทงน้ำเงินไปต่อโอเคไหมครับอันนี้ก็คือในเรื่องของวิธีการเล่นเห็นไหมครับวิธีการเล่นวิธีการแทงไม่ได้มีอะไรเลยนะครับการทำความเข้าใจสถิติก็เหมือนที่ผมบอกไปลองดูครับอีกสักหนึ่งไม้ครับว่าไม้นี้ผมจะได้หรือเปล่านะบางคนอาจจะมามองในเรื่องของตรงนี้ก็ได้ว่าเฮ้ยน้ำเงินมาสองรอบมันจะเปลี่ยนไปเป็นแดงไหมคือคิดได้อะแต่ว่าอะไรครับเราไม่ได้สวนมันไงถ้าเราสวนนะเกิดถ้าเราคิดเราแทงแดงไปมันมาน้ำเงินรู้สึกอะไรครับมันรู้สึกไม่ดีไงว่าเฮ้ยทำไมฉันแบบไม่เล่นแบบง่ายๆถึงมันจะตายเราก็แบบสามารถอะไรครับเราก็สามารถเอาเงินกลับคืนมาได้ไงแต่ถ้าเราเล่นลักษณะนั้นเราใช้สังเกตเยอะมากเกินไปเป็นไงครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยแบบวูถูกถูกใช่ถูกจริงแต่ว่าอะไรครับแต่พอจังหวะที่ไพ่แบบเราเราต้องสังเกตมันต่อไงพอสังเกตมันต่อต่อต่อไปเรื่อยๆเป็นไงครับเริ่มคิดเยอะละ ถูกต้องไหมครับแล้วอย่างรอบนี้ถ้าคุณมองว่าอันนี้คือน้ำเงินมาสองแล้วเปลี่ยนแล้วรอบนี้แดงมาสองมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำเงินหรือเปล่าเห็นไหมครับมันมันก็จะทำให้เราคิดเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับลองดูครับว่ารอบนี้ครับเราแทงไปที่แดง นะครับผมยังเล่นแดงเหมือนเดิมนะครับลองดูครับว่าแดงจะมาให้ผมหรือเปล่าเห็นไหมครับดูจากสถิติของมันลองดูครับว่ารอบนี้ครับจะไปแดงไหมหรือว่าจะไปกระโดดไปน้ำเงินนะครับสิบแต้มสิบแต้มชนะไหมครับเอามาเสมอครับเห็นไหมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับเหมือนที่ผมบอก ถูกต้องไหมครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เอาหลังเสมอครับเหมือนเดิมครับใช้หลักเกณฑ์เหมือนเดิมครับก่อนเสมอมาอะไรหลังเสมอเล่นตัวนั้นแต่ถ้าเราดูจากสถิติเห็นไหมมันมันมันไม่ใช่ทุกรอบเลยเห็นไหมครับมาแดงมาน้ำเงินมาน้ำเงินมาแดงเห็นไหมน้ำเงินมาน้ำเงินเห็นไหมครับน้ำเงินมาแดงน้ำเงินมาแดงอ้าวเยอะซะส่วนใหญ่ครับไม่ต้องคิดเยอะถูกต้องไหมครับ <coughs> ในเมื่อเรา เอาเล่นลักษณะนี้ครับเราก็ยึดของเราแค่นั้นเองครับถามว่าก่อนหน้านี้มันเดินยังไงก็แล้วแต่นะเพราะเราไม่ได้เล่นถูกต้องไหมครับเราไม่ได้เล่นครับไม่ต้องไม่ต้องไปคิดเยอะกับมันเห็นไหมสุดท้ายเป็นไงครับเป็นเหมือนจริงๆด้วยนะครับแดงตามด้วยน้ำเงินเห็นไหมบางครั้งเราจะได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วนะครับการที่เรายึดหลักแต่เราก็ต้องดูสถิติของมันควบคู่ไปด้วยว่าไพ่มันเดินลักษณะแบบไหนนะครับโอเคครับรอบนี้ครับผมขอจัดน้ำเงินนะครับขอตามน้ำเงินไปเอาคืนหน่อยนะครับลองดูสิครับว่าน้ำเงินจะมาให้ผมหรือเปล่าเห็นไหมครับนี่เรื่องของการเล่นนะการทำความเข้าใจนะบางครั้งมันก็มีผิดพลาดบ้างแต่ว่าอะไรครับเวลาที่เราผิดพลาดเวลาที่เรามองไพ่ผิดแล้วเราจะแก้ไขยังไงแค่นั้นเองนะครับสิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นคือใจต้องนิ่งนะครับรู้ว่าตัวเองเล่นยังไงตายแบบไหนเห็นไหมครับพอตายปุ๊บเราก็มองย้อนกลับไปดูวิเคราะห์ตัวเองนิดนึงเฮ้ยทำไมฉันฉันถึงตายตายเพราะสาเหตุอะไรลักษณะนี้ครับไม่มีใครหรอกครับที่เล่นแล้วไม่ตายเห็นไหม กลับกลายเป็นอะไรครับเดินสลับนะมาสลับเฉยเลยนะครับเห็นไหมครับ ถ้ามาสลับลักษณะนี้เล่นสลับได้ไหมได้เอาลองดูครับนะลองดูครับแต่พอเรามองดูจากสถิติของมันโอ้โหแบบให้มันเดินเหมือนกันเลยลักษณะนี้ครับนะคิดเยอะไหมครับเริ่มคิดเยอะเป็นไงครับอ่านะครับลองเล่นสลับไปแล้วกันนะครับจัดไปที่สลับแล้วกันนะครับลองดูครับว่าสลับรอบนี้มันจะมาหรือเปล่านะครับผมจัดไปที่น้ำเงิน ลองดูครับว่า แต่สถิติแนวนอนมันเป็นไงครับพอเราเริ่มตายปุ๊บมันทำให้เราคิดเยอะเนี่ยมองเยอะ ถูกต้องไหมครับแต่จริงๆไพ่ครับเราต้องคิดเยอะมองเยอะไหมไม่ครับเล่นง่ายๆตามตามตามสถิติของมันเลยเห็นไหมครับรอบนี้แทงไป สี่พัน นะครับก็เอากลับคืนมาที่เราเสียไปแค่นั้นเอง ถูกต้องไหมครับในเมื่อมันเดินลักษณะแบบนี้ครับเราก็เล่นแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าต้องไปมองแบบนู้นทีแบบนี้ทีครับมองในแนวของมันมองในจังหวะของไพ่ของมันแค่นั้นเองครับอย่าไปคิดเยอะ นะครับอ่านะครับไปต่อครับอีกสักหนึ่งไม้นะครับก่อนจะไปดูห้องอื่นนะครับรอบนี้ครับผมยังแทงอะไรครับแทงแดงนะครับเพราะอะไรครับสถิติมันเดินเลยครับเดินสลับกันมาครับเอาลองดูครับว่ารอบนี้ครับมันจะไปแดงให้ผมหรือเปล่าเห็นไหมครับค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจนะก็ค่อยดูสถิติทำความเข้าใจไปแล้วก็กลับมาดูวิดีโอนะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือดูเรื่องของพื้นฐานการการมอง มองไพ่นะครับเอามาเสมอครับ ไม่เป็นไรครับมาเสมอไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวไปดูห้องอื่นแล้วกันนะห้องนี้ไพ่มันเริ่มมันเริ่มอึมครึมละเอิ่มครึมหมายความว่าอะไรครับมันเดินสลับไปสลับมาแล้วก็เสมอมาขั้นค่อนข้างที่เยอะอ่ามาดูห้องสามกันบ้างห้องสามเพิ่งเริ่มต้นใหม่ เพิ่งเริ่มต้นใหม่คุณเข้ามาคุณฟันธงได้ไหมว่ามาไม่อะไรก็เหมือนกับเราแบบไม่รู้อ่ะ อ่ะลองดูครับลองเทสลองดูครับลองจัดไปนะครับขอแทงไปแล้วกันมันจะไปสลับไหมอ่านะครับไปที่อะไรครับไปที่แดงเพราะว่าสถิติเดินมานะครับน้ำเงินแดงเอ้ยเขียวแดงน้ำเงินครับลองดูสิครับว่ามันจะไปแดงหรือเปล่าอะไรก็เกิดขึ้นได้บางทีมันก็จะไปเดินตามกันนะเพราะว่ามันเพิ่งเปิดไพ่เรายังมองสถิติไม่ออกนะครับแต่เราอาจจะแบบลองจิ้มดูเพื่อมองภาพเพื่อให้ตัวเองได้เห็นภาพนะถ้าเราไม่จิ้มเราก็นั่งดูเฉยมันไม่เข้าใจแต่ถ้าแทงไปเราจะรู้ ถูกไหมครับเราก็จะสามารถแก้แก้คืนกลับมาได้แค่นั้นเองนะครับไม่เป็นไรครับถึงมันจะมาสิบสามแต้มก็แล้วแต่ครับผมขอจัดไปที่น้ำเงินต่อเหมือนเดิมครับลองดูครับว่าน้ำเงินจะเดินต่อหรือเปล่าเห็นไหมครับ ถ้าวันนี้เราไม่ลองจิ้มเราจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงถูกต้องไหมครับเราจะไม่รู้เลยว่ามันถูกหรือผิดนะเราแค่มองคือมองมองมองเฉยๆแล้วนั่งคิดมันไม่เข้าใจแต่ถ้าเราเล่นเข้าไปปุ๊บเราจะรู้เลยว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่หว่าข้างหน้าเป็นไงไม่สมควรเล่นเพราะว่าจังหวะของไพ่อะไรครับมันเพิ่งจะเริ่มต้นถูกต้องไหมครับไม่ใช่ว่ามันเดินมาเยอะแยะมากมายแล้วมันเพิ่งจะเริ่มต้นเดินมาแค่นี้เองนะครับลองดูครับเห็นไหมเปลี่ยนนะครับ <coughs> ผมเห็นหลายครั้งละไพ่เปลี่ยนก็คืออะไรครับสิบสามแต้มมันชอบเปลี่ยน ถูกต้องไหมครับเออไพ่สิบสามแต้มมันชอบเปลี่ยนนะครับอ่าลองดูครับรอบนี้นะครับนะครับเราไม่ส่วนมันก็คือไปที่แดงครับแต่สถิติมันบอกว่าอะไรครับมันเพิ่งเริ่มต้นไงมันคืออาจจะมองยากนะครับแต่ถ้าเราเข้ามาปุ๊บนะครับเจอห้องแบบนี้นะครับเพิ่งจะเริ่มต้นไม่สมควรจะเล่นอย่างน้อยให้มันไปสักสามแถวนะไปสักสามแถวหรือว่าสี่แถวเนี้ยค่อยเข้ามาเล่นก็ได้แต่ถ้าเรามองออกนะให้มันเดินมาสักสองแถวแล้วแถวที่สามเราเริ่มมองออกเราก็เล่นได้นะแต่เพราะว่ามาช่วงแรกๆนี้คือมันมองยากไม่รู้จะไปแบบไหนดีจะตามกันไหมจะสลับไหมลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับไม่สวนนะครับหนึ่งแต้มกับสองแต้มเราก็ชนะได้ ถูกต้องไหมครับนะสิ่งสำคัญที่สุดนะต่อให้มันเดินยังไงก็แล้วแต่ครับถ้าเราไม่สวนมันนะมันก็จะทำให้เราแบบกล้าที่จะเล่นกับมันโอเคเนาะนะครับไปห้องอื่นต่อนะเพราะว่าไพ่มันเดินน้อยห้องนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับเพิ่งเริ่มต้น ฮะเพิ่งเริ่มต้นเป็นไงครับเอามาแปดแต้มกับเก้าแต้มแดงเดินต่อได้นะครับห้องที่สามเห็นไหมครับ เหมือนที่ผมบอกครับเพิ่งจะสองแถวเองนะครับเห็นไหมเพิ่งจะสองแถวเองแต่ว่าสถิติคือมันเดินตามกันดีเลยถูกต้องไหมครับถามว่าเราแทงต่อได้ไหมแทงต่อได้นะครับจัดไปที่แดงต่อนะครับผมจัดไปที่แดงดูแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน นะครับนี่ก็เป็นห้องที่สี่แล้วถูกต้องไหมครับอ่าห้องสี่แล้วนะครับลองดูครับว่าห้องนี้จะเป็นยังไงนะครับเราจะเข้าใจไหมนะครับในช่วงจังหวะของไพ่มาลักษณะนี้ครับเพิ่งเปิดโต๊ะเลยนะครับบางทีเราอาจจะมาเข้าใจในช่วงต้นโต๊ะกลางโต๊ะหรือว่าท้ายโต๊ะแล้วแต่นะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือดูจากสถิติของมันแค่นั้นเองแล้วก็การเล่นคืออะไรครับเราไม่ได้ส่วนมันอ่าลองดูครับว่าจะชนะไหมเก้าแต้มจะชนะหรือเปล่าเก้าแต้มกับห้าแต้มใช่ไหมเรียบร้อยนะ นะครับเพราะว่าอะไรครับเหมือนเข้ามาปุ๊บแล้วคุณจะไปแทงสวนน้ำเงินเลยไม่ได้ถูกต้องไหมครับเราก็ต้องเล่นตามมันไปก่อนเราดูครับมาน้ำเงินแล้วครับลองจัดไปสิครับว่าน้ำเงินจะมาให้เราหรือเปล่าลองดูครับว่ารอบนี้ครับน้ำเงินจะมาไหม ใครที่เข้าใจบางทีแบบไม่ต้องเล่นเยอะนะบางทีรอจังหวะของมันแล้วไม่ต้องเล่นเยอะนะเหมือนกับเราแบบเฮ้ยรู้แล้วมันมายังไงครับแล้วก็แทงบางคนเล่นอาจจะอาจจะเล่นสักสามสี่ไม้แล้วก็เลิกถอนได้ครับบางคนคุณต้องมีเป้าว่าเฮ้ยฉันต้องการเป้าอะไรครับ หมื่นหนึ่งเอาหมื่นหนึ่งคุณแทงแค่รอบละเท่าไหร่อ่ะอาจจะสาม สามพันหรือว่าสี่พันถูกต้องไหมครับได้แล้วพอถอนเลิกลักษณะแบบนี้หรือว่าใครต้องการพันหนึ่งเนี่ยคุณก็รู้ว่าคุณคุณแทงรอบเท่าไหร่เห็นไหมครับเนี่ยไพ่มันเปลี่ยนไปได้นะไพ่มันเปลี่ยนไปได้เพราะว่าจังหวะของมันมันเพิ่งจะเริ่มต้นนะเหมือนที่ผมบอกครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราไม่สวนมัน ถูกต้องไหมครับเนี่ยเราตายไปสองรอบแล้วนะครับตายไปสองรอบแล้วก็เท่ากับ สองพัน ละอ่ารอบนี้ครับผมจัดไปที่แดงแล้วกันนะครับผมจัดไปที่แดงครับที่ สองพัน ก็ครับก็ได้คืนนะเอากำไรหน่อยนะครับจัดไปที่ สี่พัน ลองดูครับว่าผมจะได้หรือเปล่านะจะได้กำไรกำไรไหม สองพัน นะครับหรือว่าผมจะต้องขาดทุนกลายเป็น หกพัน นะครับเพราะเมื่อกี้ตายไป สองพัน ถูกต้องไหมครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ตามคืนได้นะลองดูครับว่าจะมาให้เราไหมครับน้ำเงินมาห้าแต้มแดงชนะไม่เอ่ยเห็นไหมครับชนะไหมครับมาเห็นไหมครับแค่เราเล่นตามมันแค่นี้เองนะครับเราก็ได้ที่เราเสียไป สองพัน ถูกต้องไหมครับเราแทงไป สี่พัน เราก็ได้กลับคืนมา สองพัน เราก็มีกำไรด้วยเห็นไหมครับนี่ผมผมจะเล่นลักษณะนี้ขึ้นอยู่ที่เงินทุนของเราด้วยนะเวลาที่เราเล่นบางคนอาจจะแทงแค่ไม่กี่ไม้เห็นไหมครับอาจจะแทงไม่กี่ไม้แล้วใช้ลักษณะการทบลักษณะนี้ไปปั๊บได้แล้วพอเลิกถอน ถูกต้องไหมครับก็สอง สองเงิน สองพัน สามพัน เล่นง่ายมากเลยนะขึ้นอยู่ที่ว่าวันนี้เราพอหรือเปล่า ถูกต้องไหมครับเราพอหรือเปล่าเอาเงิน ห้าพัน บางคนจิ้มแค่สามไม้ได้แล้วครับ ห้าพัน เราเล่นเราต้องฉลาดนะต้องฉลาดเล่นไม่ใช่ว่าเล่นแล้วอยู่กับมันนานๆเล่นแล้วก็แบบว่าแบบ คือ อย่าแช่นะเล่นแล้วอย่าแช่นะได้แล้วพอออกมาแล้วก็ถอนแค่นั้นเองครับอย่าคิดเยอะอ่ะถ้าเรามองดูจากสถิติใช่ครับจังหวะของมันเก้าแต้มกับสิบแต้มนะเก้าแต้มกับสิบแต้มครับผมลองดูครับผมใช้การสังเกตลองดูว่าน้ำเงินมันไม่เดินถูกต้องไหมครับผมขอจัดไปที่แดงนะครับผมจัดไปแดงอีก หนึ่งพัน บาทนะลองดูครับว่าผมจะได้ไหม นะครับจัดไปที่แดง หนึ่งพัน บาทครับลองดูครับว่าแดงจะได้หรือเปล่าเห็นไหมครับบางครั้งเราเข้ามาเราคิดว่าอะไรครับอะไร เล่นแบบง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับเราต้องดูทุนของเราด้วยมี limit ให้กับตัวเองว่าเท่าไหร่ ถูกต้องไหมครับได้แล้วเราก็พอนะครับถ้าวันไหนที่มันไม่ได้จริงๆโอ้ยเล่นแล้วไม่ได้เลยเนี่ยเราก็คุณสมควรที่จะเลิกไปนะเก้าแต้มเป็นไงครับหกแต้มเรียบร้อยไหมครับเพราะอะไรครับดื้อเพราะว่าคิดว่า อะไรครับมันน่าจะมาแดงเพราะน้ำเงินไม่ได้เดินใช่ไหมธรรมชาติของไพ่เหมือนที่ผมเคยบอกว่ายังไงไพ่มันก็ต้องตามกันอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับมันก็จะทำให้เราแบบเขวไงในช่วงจังหวะนะต่อให้มันไม่เดินตามไปยังไงล่ะธรรมชาติของมันยังไงมันก็ต้องตามมานะครับอ่าลองดูครับรอบนี้ครับไปที่น้ำเงินต่อเหมือนเดิมนะครับไปที่น้ำเงินต่อ สองพัน เลยนะครับลองดูครับว่าน้ำเงินจะได้ไหมครับเมื่อกี้เราตายไป หนึ่งพัน ถูกต้องไหมครับเราจะได้กลับคืนมาหรือเปล่า เห็นไหมครับเนี่ยผมเล่นอย่างเงี้ยผมก็เล่นลักษณะของผมอย่างเงี้ยถามว่ามีตายไหมมันมีตายอยู่แล้วมันมันไม่มีหรอกที่ไม่มีตายถูกต้องไหมครับแต่ขึ้นอยู่ที่ว่าพอตายแล้วทำยังไงแค่นี้เองเห็นไหมได้กลับคืนมา หนึ่งพัน แล้วก็ได้กำไรด้วย หนึ่งพัน เห็นไหมแบบนี้พอไหมครับเล่นง่ายไหมครับเหมือนที่ผมบอกครับไม่จำเป็นต้องแทงรอบละ หนึ่งพัน เหมือนผม สองพัน เหมือนผมนะครับ สามพัน สี่พัน ก็ได้คุณอาจจะเริ่มต้นหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ลักษณะนี้ขึ้นอยู่ที่เงินทุนของเรานะครับแต่เราต้องมี limit ให้กับตัวเองว่าเฮ้ยเฮ้ยฉันได้ห้าร้อยแล้วพอเห็นไหมครับวันหนึ่งได้ห้าร้อยง่ายนะครับวันหนึ่งได้ หนึ่งพัน ง่ายลักษณะแบบนี้ครับแค่เราเข้าใจมัน โอเคเนาะนะครับก็ฝากไว้นะสำหรับคลิปวิดีโอในเรื่องของการทำความเข้าใจสถิติ ในเรื่องของเรื่องของการวางเงินในเรื่องของการเล่นนะทุกคนจะได้เห็นภาพใครที่ยังไม่เข้าใจก็พยายามกลับเข้าไปดูคลิปวิดีโอบ่อยๆแค่นี้เองนะครับว่าในเรื่องของรูปแบบการเล่นผมเล่นยังไง รูปแบบการแทงผมแทงลักษณะยังไงครับมันเป็นวิดีโอมันก็ดีครับเราสามารถกลับมาเปิดดูได้บ่อยๆซ้ำๆโอเคนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับ วันที่หนึ่งนะครับก็คือ ของเดือนหกแล้วนะครับจะกลางปีแล้วนะครับจะผ่านมานะเวลาระยะเวลาผ่านมาห้าเดือนที่ผ่านมาครับเราต้องมองย้อนกลับไปถามตัวเองว่าเราได้อะไรกับมันบ้าง ถูกต้องไหมครับชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับเราได้อะไรกับมันบ้างนะครับวันนี้คือเราเล่นเราต้องได้ตังค์เราเล่นเราต้องเราต้องเก่งขึ้นเราเล่นเราต้องมีความรู้มากขึ้นไม่ใช่ยิ่งเล่นยิ่งตายยิ่งเล่นยิ่งไม่ได้ลักษณะนั้นครับเลิกเล่นเถอะถูกต้องไหมครับเราไม่มีการพัฒนาตัวเองเลยนะครับก็ ไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าอะไรครับ อยากให้เราเข้าใจเห็นไหมครับมันก็ยังมาน้ำเงินต่อเห็นไหมครับทุกๆครั้งที่ผมเล่นหรือว่าที่ผมนำแทงผมจะเล่นลักษณะสไตล์อย่างนี้แล้วแต่ถ้าเราเจอห้องลักษณะอย่างนี้ครับเป็นไงครับบานรวย บวกยาวๆเลยโอเคนะครับก็ฝากไว้นะครับใครที่ไม่เข้าใจเหมือนผมบอกครับกลับมาดูวิดีโอย้อนดูวิดีโอเยอะๆแล้วก็ติดปัญหาตรงไหนสงสัยอะไรครับโทรมาสอบถามกันไลน์มาพูดคุยกันได้โอเคนะครับผมครับสวัสดีครับเอาไว้แค่นี้เนาะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าโอเคครับบ๊ายบายขอบคุณครับ